สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูอิงดาอีกแล้วนะคะค่ะ วันนี้คุณครูอิงดาจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์วันนี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการเดินทางมาโรงเรียนค่ะ ดูซิว่าวันนี้คุณครูอิงดาวจะจัดกิจกรรมอย่างไรให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกับกิจกรรมแสนสนุกกันได้เลยค่ะ ไปเลยค่ะ
ไปโรงเรียนเราต้องไปโรงเรียนของเรา ไปโรงเรียนของเราไม่โง่ไม่เขาเมื่อเราไปเรียน ไปโรงเรียนแต่เช้า ไปโรงเรียนแต่เช้า เราไปด้วยกันไปด้วยกัน เราภูมิใจที่ได้ไปโรงเรียนของเรา ไปโรงเรียนของเราที่เจอและเขาเอาการเอางานธงโรงเรียนสวย รอเราไปเสมอ มีทั้งฉันและเธอพร้อมด้วยเพื่อนเกลอเฮฮา ไปเรารอไปเรารอไปโรงเรียน ไปโรงเรียนไปโรงเรียนแน่นอนกว่า ไปโรงเรียนเราต้องไปโรงเรียนของเรา ไปโรงเรียนของเราไม่โง่ไม่เขาเมื่อเราไปเรียน ไปโรงเรียนแต่เช้า ไปโรงเรียนแต่เช้า เราไปด้วยกันไปด้วยกัน เราภูมิใจที่ได้ไปโรงเรียนของเรา ไปโรงเรียนของเราที่เจอและเขาเอาการเอางานธงโรงเรียนสวย รอเราไปเสมอ มีทั้งฉันและเธอพร้อมด้วยเพื่อนเกลอเฮฮา ไปเรารอไปเรารอไปโรงเรียน ไปโรงเรียนไปโรงเรียนแน่นอนกว่า
เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามตรงนี้ แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้นะคะ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาสร้างข้อตกลงกันนะคะ หนึ่ง เด็กๆจะต้องตั้งใจฟังที่คุณครูอธิบายนะคะ สอง ถ้าเด็กๆมีข้อสงสัยอะไรให้เด็กๆยกมือขึ้นถามได้เลยค่ะ สาม เด็กๆจะต้องตั้งใจและสามารถสรุปเนื้อหาเกี่ยวกับการเรียนรู้ของเราได้นะคะ ค่ะ เมื่อเราสร้างข้อตกลงกันเสร็จแล้ว ไปพบกับกิจกรรมเสริมประสบการณ์กันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ ตอนนี้เรากำลังเรียนอยู่ในหน่วยโรงเรียนของเรานะคะ คุณครูก็อยากจะถามเด็กๆว่าเด็ก เด็กๆมาโรงเรียนโดยวิธีใดคะ ค่ะ การมาโรงเรียนมีด้วยกันหลายวิธีนะคะ เด็กๆอาจจะบอกว่าเดินมาหรือบางครั้งเด็กๆอาจจะมาด้วยรถยนต์ค่ะ ค่ะ บางครั้งเด็กๆก็อาจจะมาด้วยรถยนต์โดยที่คุณพ่อหรือคุณแม่เป็นผู้ขับมาส่ง นอกจากรถยนต์แล้วเราก็มี นอกจากรถยนต์แล้วเราก็มารถยนต์ที่มีรูปร่างแตกต่างกันมากมายนะคะ ให้เด็กๆอาจจะชอบรถยนต์ที่มีสีส้ม สีเหลือง สีฟ้า สีขาว สีเขียวนะคะ รูปร่างที่แตกต่างกันที่เด็กๆได้ใช้เป็นยานพาหนะมาโรงเรียน นอกจากรถยนต์แล้วเราก็มารถยนต์ที่มีรูปร่างแตกต่างกันมากมายนะคะ ให้เด็กๆอาจจะชอบรถยนต์ที่มีสีส้ม สีเหลือง สีฟ้า สีขาว สีเขียวนะคะ รูปร่างที่แตกต่างกันที่เด็กๆได้ใช้เป็นยานพาหนะมาโรงเรียนนะคะ หรืออาจจะเป็นรถอะไรคะ รถมอไซค์ค่ะ คุณแม่อาจจะพาเด็กๆซ้อนมอไซค์มาก็ได้นะคะ หรือบางคนอาจจะมาด้วยรถตู้หรือรถโรงเรียนนะคะ นอกจากนั้นนะคะ ยานพาหนะที่คุณครูอิงดาจะแนะนำนะคะ ก็คือ จักรยานค่ะ จักรยานเป็นยานพาหนะที่ปลอดภัยนะคะ และก็ใช้พลังงานในการขี่มาโรงเรียนค่ะ แต่ไม่ว่าเด็กๆจะมาด้วยยานพาหนะอะไรนะคะ ความสำคัญของการมาโรงเรียนก็คือ การเดินทางด้วยความปลอดภัยค่ะ ถ้าเรามาโรงเรียนด้วยรถยนต์นะคะ เราควรที่จะคาดเข็มขัดนิรภัยค่ะ แต่ถ้าเด็กๆมาโรงเรียนด้วยรถโดยสารประจำทาง หรือมาโรงเรียนโดยรถตู้ หรือรถโรงเรียนนะคะ เด็กๆห้ามยื่นขาออกไปข้างนอกนะคะ แต่ถ้าเด็กๆมาโรงเรียนด้วยการเดินเท้า เด็กๆจะต้องรักษากฎจราจร และมาโรงเรียนเดินตามทางเท้าและข้ามถนนด้วยทางม้าลายนะคะ ค่ะ วันนี้กิจกรรมที่คุณครูอิงดาวได้จัดให้เด็กๆได้เรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับการเดินทางมาโรงเรียนด้วยยานพาหนะต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เด็กๆได้สาระการเรียนรู้อย่างมากมาย สำหรับวันนี้คุณครูอิงดาวขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ